ได้แหละ
เก็บได้ไหมได้
ไม่ได้แหละ เจ็บ
เอามันเหนียวอ่ะเอามันก็ออกอะนะ
ใช่มันเหนียวมันออกแล้วแต่แบบ ขอนิดนึง
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน
ร้านพรทิพา
พรทิพา
จะดังเรื่องจ๊อปู
นี่ที่เป็นรูปปู
จ๊อกรรเชียงปู
เป็นปูปูปูอันนี้เราสั่งเป็นแบบจัมโบ้มาให้มีเล็กกลางและจัมโบ้ จัมโบ้ละสี่สิบถ้ากลางลูกละยี่สิบแปดบาท แต่เล็กไม่รู้เหมือนกันอันนี้
ยี่สิบสองมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ๋อเหรอ ก็ที่ร้านอ่ะเขามีทอดให้เลยนะทอดแล้วกินอย่างที่เราทำอยู่เนี้ยแล้วเราก็ซื้อของกลับบ้านด้วยให้ฟังหน่อย มาซื้ออันนี้กลับบ้าน
ซื้อเป็นแบบไซส์กลาง
ไซส์กลาง ไซส์กลางอันนี้ห้าร้อยแปดห้าร้อยยี่สิบบาท
ยี่สิบ อ่าห้าร้อยยี่สิบบาท
เออ แล้วก็
ห้าร้อยหกสิบบาท
ห้าร้อยหกสิบบาท
มียี่สิบลูก
ยี่สิบเออแล้วรับคนละครึ่งเลยนะโคตรดีเลยอะรับคนละครึ่งดีมาก
เลย แล้วอันนี้
อันนี้คือไฮกึ้นเมื่อกี้แป้งชิมไป
ไฮเกิลกุ้ง
เก้าสิบบาทลูกละเก้าสิบบาทก็คือร้อยแปดสิบบาทนี่คือร้อยแปดสิบบาทนี่เราสั่งมาเส้นหนึ่งคือเขาทอดให้เลยก็คือเก้าสิบบาทไม่ไม่คิดค่าทอดนะ
เส้นละ
คือพร้อมกินแล้วก่อนไปกินปูนะ เรามีอันนี้
ซอสพริก
เห็นซอสพริกเออเห็นซอสพริกน่ากินมากเลย
ลองเอามาจิ้มสักกึบหนึ่งไหม
กลัวแกะแล้วหกกลัวมันพรวด
โอเคโอเคโอเคโอ้ย
นี่มันเหลวอยู่
เฮ้ยอยากกินหอยทอด
อืมอืมกูอยากชิมมาแกะไหมแกะเหรอ
ไม่ไม่เอาดีกว่ารู้สึกรู้สึกกลัวอยู่ว่ามันมันมันจะ
แกะไหม กบรสชาติอ่ะ
เอาไว้เดี๋ยวไปเปิดตอนกินกับไข่เจียวละกันที่บ้าน
เออเออ
อ่ะ จะราดเลยไหมจ๊ะ
ค่อยๆจิ้มไหมเขาดูอยากให้ดูเนื้อปูเนื้อปูเนื้อปูอืม ดี สวยงาม อ๋อ เรามีกล้องอีกตัวให้เราลืมเราลืม เราก็อีกตัวมาถ่ายก็ได้
ราดเลยไหมล่ะ
อ่าเดี๋ยวราดเดี๋ยวราดเดี๋ยวใส่นี่ก่อนเดี๋ยวเอากล้องอีกตัวนึงถ่ายให้ให้ดูเพราะว่า ไอ้ X ห้า ที่ถ่ายอยู่อ่ะมันถ่ายใกล้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาเอาอันนี้ถ่าย Sony แซด วี อี วัน ครับไม่ใช่ อี เท็น นะ อี วัน อี วัน จะเป็น full frame
ราดเลยนะ
ได้เลยได้เลย ว้าว
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวฉ่ำเกิน อ่ะ
ดูเนื้อปูสิ
เห็นไหมต้องแหวกให้
อืมดูโอ้ นี่
คือปูอ่ะ
ปู
ปูเลยอ่ะปูจริง
คือกินปูปู อืม
ๆเป็นไง
อร่อย ที่ไทยไม่จับด้วยชอบสิ่งนี้
อุ้ย เฮ้ยอย่าน้ำจิ้มมันอยู่ข้างล่างเอาทับแล้ว
อืม ไม่ชอบอ่ะ
น้ำจิ้มอยู่ที่ อืมตั้งไว้
ไทยไม่จัดชอบมาก
อร่อยมีความแห้ว
อร่อย
กรอบ
มันแห้วนะแต่แห้วนิดเดียวแห้วน้อยมาก
ๆนิดเดียวใช่
แห้วแบบพอให้มันกรุบๆอ่ะอืมพอมัน
มันมีความกรอบ
texture ให้แบบกินแบบแห้ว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 อ่ะอืมอร่อย
ๆคือปูจริง
อืม มันแฮกขึ้นมา นี่ฮะขึ้นกุ้งน่าเป็นกุ้งเนาะแล้วห่อด้วยไอ้ฟองเต้าหู้ อืมโอ้โหอ่ะ ห่อกุ้ง โอ้โหข้างในแน่นๆเลย
อร่อยอ่ะ ชอบ
อร่อยของเขาอะนะ
จ้ะ
ไม่เค็ม
ใช้มือละกันง่ายดี
คือ
กรอบมาก
ไม่เค็มรสไม่จัด กรอบ
เขาทอดกรอบมาก
อืม
เราไปที่บ้านทอดกรอบแบบนี้ไหมอ่ะ ทอดอืม
ไม่น่าเพราะเราชอบใช้หม้ออบลมร้อนใช่ปะล่ะ
อืมใช่
อืม น้ำมันทอด แบบอร่อยมาก อืมอืม ทุกอย่างคือพี่ไทยไม่หนักเนี่ยคือเราชอบแล้วพอแล้วเราพอใจกับสิ่งนี้ ไม่เค็ม พริกไทยไม่หนัก คือพอพริกไทยหนักอะทุกอย่างมันไปกลบหมดเลยอะใช่มันพริกไทยเป็นตัวชูรสนะไม่ใช่ตัวหลักนะบางคนแบบโหใส่พริกไทยเยอะมาก อืม อร่อยครับตามมาตามกันได้เลยครับ อยู่ตรงถนนข้าวหลามมันมีสาขาอื่นบ้างนะ แต่ตรงนี้คือถนนข้าวหลามครับสาขาสวยมาก
มีคาเฟ่ด้วย
ใช่มีกาแฟมีนู่นนี่ครับไปครับ ผมดิวกับแป้งครับเจอจ๋าจ๋าด้วยกันบ๊ายบายครับมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ